เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว Adonit Note UVC นะครับ เป็นตัว Product ใหม่ของทาง Adonit นะครับ ซึ่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมามีตัว Adonit Note Plus ออกมานะครับ ซึ่งตัวนั้นก็ออกมารองรับเรื่อง Palm Rejection แล้วก็เรื่องPressure ในการ เขียนในการวาดนะครับ ส่วนตัวนี้ออกมาช่วงปีนี้พอดีตัวนี้น่าจะเหมาะกับในยุคปัจจุบันก็คือตัว Adonit Note UVC นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับว่าเป็นยังไง Adonit Note UVC นะครับ ก็จะมี นี่เลย คู่มือเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมอัปเดตตัว iOS นะครับ ให้เป็นตัว 12.2 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีแถมตัวสายชาร์จมานะครับ จะเป็นตัว Micro USB แบบนี้ ซึ่งสามารถชาร์จไปทำงานไปได้เลยนะครับ ก็จะมีคู่มือ หลายภาษาด้วยกันนะครับ อยู่ในนี้ ใครที่เคยใช้ Third Party Stylus ของทาง Adonit อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้วิธีการใช้ ซึ่งตัวนี้ข้อดีของมันคือ มันสามารถที่จะฆ่าเชื้อด้วย UVC ได้ ซึ่งจะเป็นลักษณะแสงสีม่วงตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จากการทดลองของตัว SuperLab เนี่ยทำให้เห็นว่าเราสามารถฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพถึง 99% แต่ว่าต้อง ให้อยู่ในระยะเวลาที่กำหนดก็คือประมาณ 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ ว่าใช้งานยังไง วิธีการใช้ตัว Adonit UVC นะครับ ก็คือให้เรากดปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มสีทองปุ่ม Start กดไป 1 ทีจะมีแสงสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีแสงสีม่วงขึ้นมา ซึ่งเป็นแสง UVC เนี่ยวิธีการใช้คือกดค้างก่อน เราจะมีแสงสีม่วงเห็นไหมครับ ถ้าเราไปเจาะใกล้ๆที่หน้า ตัว iPad ให้เราทำการฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบไปเลยแบบนี้ 1 นาทีมันจะมีไฟกระพริบเห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับ ผู้ที่ นำ อุปกรณ์การทำงานทั้งหมดนะครับ ไปข้างนอกนะครับ เราสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรค ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองตัวของ Nintendo Switch ลองดูนะครับ 1 นาที พอครบ 1 นาทีปุ๊บ เดี๋ยวแสงสีม่วงมันจะ ดับไป และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือพอเราพลิกกลับด้านมา แสง UVC นั้นมันจะตัดโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียหายต่อดวงตาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับอันนี้ครบ 1 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามา connect กันดู วิธีการ connect เนี่ยต้องเอา ตัว Apple Pencil ที่เราใช้อยู่เนี่ยออกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะ connect ตัว Adonit Note UVC ได้แล้วก็สามารถทำงานได้เลย คราวนี้มาดูวิธีการทำงานตัว Adonit Note UVC เนี่ย ข้อดีของมันคือเราไม่ต้อง Connect อะไรให้ยุ่งยากแค่กดปุ่มสีทองตัวนี้ปุ๊บ เราก็สามารถที่จะทำการ Connect ได้เลยนะครับ ก็สามารถทำงานได้โดยที่ เราไม่ต้องไป เชื่อมต่อบลูทูธอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ แต่อันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องทำการ disconnect ตัว Apple Pencil ของเราออกก่อนนะครับ ไปที่บลูทูธกดปิดก่อน แล้วก็กดเปิดอีกหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ได้ปกติแล้ว ตัว Adonit Note UVC เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ผมว่ามันจะคล้ายกับตัว Adonit Note เมื่อ 2 ปี 2 ปีที่แล้วที่เพิ่งออกมารุ่นแรก ๆ อันเนี้ยมันจะเหมาะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลคเชอร์และเขียนให้ดูนะครับ ไม่รองรับแรงกดนะครับ มันรองรับแรงกดเฉพาะกับแอปพลิเคชันที่ใช้ในการ จดโน้ตเท่านั้น อย่างเช่นตัวGoodNote อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมลองเขียนให้ดู ซึ่งมันอาการ lag เนี่ยไม่มีเลย อันนี้ทดลองเขียนให้ดูบน GoodNote นะครับ น่าจะเหมาะกับสายเลคเชอร์นะครับ น่าจะดีมาก คราวนี้ผมลองเอาไปเขียนกับProcreate หรือว่าแอปที่ใช้ในการเขียนรูปนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าสามารถที่จะ Connect ได้ไหม ลองไปที่ Procreate อันนี้ภาพที่เขียนค้างเอาไว้ ปกติเนี่ย การ Connect Third Party Stylus เนี่ยกับ Procreate เนี่ยให้ไปที่ Preference นะครับ แล้วก็ไปที่ Connect Third Party Stylus ก็จะมีให้เลือก Adonit Poco Connect แล้วก็ Wacom เราไปที่ Adonit ปกติเราก็แค่เอาตัวหัวปากกาของเราไป Connect เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นคำว่า no ก็คือเราไม่สามารถที่จะ connect ได้ มันไม่รองรับแรงกดเลย เราทำได้เพียงแค่แบบ ปาดมันไปอย่างเดียว เห็นไหมครับ มันจะไม่มีน้ำหนักมือของเราที่สัมผัสลงไป อันนี้ คิดว่าตัว Adonit Note UVC เนี่ยน่าจะเหมาะกับสายเขียนมากกว่าสายวาดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวาดโดยที่แบบ ใช้หัวแปรงแบบ ง่ายๆเลย คือโดยที่แบบไม่ได้ออกแรงกดอะไร น่าจะเป็นพวก monoline หรืออะไรอย่างนี้ครับ น่าจะเหมาะกว่า เส้นมันจะดีกว่าแบบนี้ นะครับ ก็เลือกให้เหมาะกับการใช้งาน ของเรานะครับ ว่าอย่างไหนเหมาะสมกว่ากันนะครับ แต่ถ้าแนะนำตัว Adonit Note UVC เนี่ย ผมแนะนำว่าเหมาะกับการจดโน้ตมากกว่านะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะชาร์จไปทำงานไปได้ แต่ว่า โดยมากแล้วเนี่ยผมจะชาร์จให้มันจบๆไปเลยทีเดียว แล้วก็ค่อยมาทำงานต่อนะครับ ก็เป็นหัวชาร์จแบบ Micro USB นะครับ สามารถใช้ได้เลย ชาร์จประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เต็มละ ก็ถ้าใครสนใจตัว Adonit Note UVC นะครับ ก็ สามารถที่จะไปดูในตาม ร้าน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ อย่างเช่นStudio 7นะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ ก็สำหรับตัวรีวิวตัวนี้ต้องขอขอบคุณ Generation S นะครับ ที่ส่งตัวนี้มาให้รีวิวและได้ทดลองใช้กัน ซึ่งหลังจากทดลองใช้มา 1 สัปดาห์เนี่ย ส่วนตัว ผมชอบ มากนะครับ มัน ใช้การจดการเลคเชอร์ ได้ดีได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยมากขึ้น เวลาเราจะหยิบออกมาใช้นอกสถานที่แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อโรคด้วยตัว UVC ที่ติดมากับตัวด้ามนะครับ ยังไงก็ลองไปหามาทดลองใช้สำหรับคนที่เป็นสายจด สายโน้ต สายเลคเชอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับ กับ Adonit Note UVC ครับ ขอบคุณครับ